สาดเบิ่งมุมข้างนอกเนาะ บาดนี้ก็
สบายดีบ่าวลาว
สบายดี สบายดี คือสบายดีแท้มื้อนี้
สบายดี
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเลยพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่า คือเดิมนั่นแหละ เพิ่มเติมมื้อนี้ก็เข้ามา น่าสิได้จ่ายเงินช่างเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ สิเข้ามาจ่ายเงินช่างเพิ่นเนาะ แล้วก็สิมาขอบบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้ช่วยเหลือเนาะ เงินค่าช่างเข้ามานี่นะ ยังบ่ได้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ เดี๋ยวต้องให้ทั้งสองผัวเมียเขานั้นขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ คือคุณแม่พร และก็พี่นุกุล พี่น้องเอ้ย คนไทยอยู่ต่างประเทศเนาะ ที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือค่าช่างเข้ามานั่นแหละ และก็ค่าไม้ค่าตอกนี่ก็สิเป็นทางแม่นางน้อยเนาะ กับพ่ออารมณ์ แล้วก็วรรณบัวทอง แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็คืออ้ายตุ๊กตากับแม่แอ อันนี้เนาะ ที่สมทบเข้ามา 100 หั้นแหละ ว่าซื้อสังกะสี แต่ว่าซื้อแป้นแหม ว่าซื้อแป้น แต่แป้นมันได้แล้วหั้นนะ เฮาก็เลยเอาเงินนี้ไว้ใช้ส่วนอื่นเนาะ ส่วนว่าสิเป็นเฮ็ดหยังก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันนั่นแหละเนาะ มันสิจุบหยังพอหยังบ่ แต่ในเรื่องค่าช่าง กรณีที่ว่านางลอยเพิ่นอยากได้ค่าช่างนี่ก็ โอ้ ดราม่าหลาย อันนี้ก็ดีเนาะ ทัวร์ลงนางหลาย ด้วยความที่ว่านางนี่บ่เข้าใจ แล้วก็บ่ฮู้จักทีปจักแดนหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้จักปีสังใด อันนี้เฮาบ่ได้ถือดอก บ่ได้ถือสานาง มีแต่สิบอกสิสอนเอา นางบ่จักความพี่น้องเอ้ย คือคนบ่ได้ฮ่ำได้เฮียน บ่มีความฮู้พี่น้องเลย บ่จัก บ่จักบ่ฮู้แหละ เอาง่ายๆ ซะ คิดบ่ได้เนาะ คิดบ่ได้ แล้วก็บางคนก็มาคอมเมนต์ว่า บ่มีน้ำใจจั่งซั้นจั่งซี้ แม่น คิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย คนมันบ่มีความฮู้แล้วมันบ่จักผิดจักถูก บ่จักอันใดแบบว่าของเพิ่นของโตหยังแบบนี้นะ แนวใดบ่เอา แนวใดสิเอาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้เว้ากันใหม่อยู่ แต่ว่าเรื่องอันค่าช่างนี่ก็มีคอมเมนต์หลายๆ ว่า เดี๋ยวสิโอนมาให้นางลอยเองจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ก็มีคือกันคนที่ว่าฝากมาให้นางแล้วค่าช่างหั้นนะ ให้เอาเงินจำนวนนี้ โดยที่บ่ต้องไปเอาเงินนำช่าง ส่วนว่าเงินนำช่างนี่ เงินค่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนี่ แล้วแต่ช่างเพิ่นสิพิจารณาเนาะ ลาวสิเห็นตามสมควร ลาวสิให้อ้ายเกิ่งส่ำใด ก็สุดแล้วแต่ลาวนะเนาะ เพราะว่าเงินเฮาก็สิมอบให้ทางช่าง ช่างแล้วก็สิไป แจกจ่ายลูกมือลาวเองຫັ້นแหละเนาะ บ่หลายห่าง ตอนนี้ก็ได้ของก็มาให้เขาก็เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผลหมากรากไม้ ขาวต้มขนม เยอะแยะ ว่าซั่น ไปเบิ่งว่าเฮือนซานเขาแล้วคักแล้วบ่ เขาใส่แนวล็อกของกระจงกระแจแล้วบ่ บันดงบันไดเขาเฮ็ดแล้วบ่ เพราะว่าบันไดนี่สิได้เฮ็ดใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย บันไดนี่สิได้เฮ็ดใหม่ เอาไว้นี่แหละเนาะ โอ๊ย บ่เอาขึ้นไปดอก ช่างเทให้บ่นี่ ช่างเทปูนให้ติ สาดเบิ่งมุมข้างนอกเนาะ บาดนี้ก็
สบายดีบ่าวลาว
สบายดี สบายดี คือสบายดีแท้มื้อนี้
สบายดี
ถือว่าแล้วแหละเนาะ ใส่เบิดแล้ว อีหยังก็ดี แนวเคาะกระจงกระแจก็ใส่เบิดแล้ว โอ้ หัวคันไดก็สิได้หัวคันไดปูนผู้บาดนี้ ไผเฮ็ดให้นี่ เจ้าเฮ็ดเองบ่ ช่างเฮ็ดให้ ลาวบ่ได้คิดเงินบ่
บ่
ฮะ
บ่
ถ้าลาวคิดเงินเฮ็ดแนวใดบาดนี้ กินข้าวกับหยัง
โอ้ เพิ่นเฮ็ดให้ซื่อๆ บ่ช่างนะ
หึ
คันไดฮะ
ดีแล้วเพิ่นเฮ็ด
ของบ่าวลาวบอกว่าเฮ็ดคันไดเด้อ
สวัสดีบ่าวลาว
แล้วก็เฮ็ด
ลาวเฮ็ดให้ดีเลยเนาะ
ล็อกไว้เฮ็ดแนวใดก็อันนี้นะ
มื้อนี้น้ำคือเหลือวะ น้ำแกงคือเหลือวะมื้อนี้ แต่เก่าคือสดทั้งน้ำทั้งตอนเที่ยง บ่ได้แล้วจะเอากุญแจนั่นไว้
โอ้ กุญแจไว้
คันจะบ่เปิดออกบ่ได้ ดังบ่แฮง
เบิ่ง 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 สิตรวจเบิ่งข้างในก่อน เดี๋ยวเข้า อันนี้เขาใส่อันนั้นแหละเนาะ หูกระต่ายเด้แนวนั้น แนวล็อกข้างใน <coughs> แนวหลอก
มันก็อยู่หลอกทางเดียวก็ได้ตัวนั้นก็ใส่ข้างในแต่ก้อนข้างในมันซบ
ตัวละ
ผ่ายางเฮาบ่ทันได้อันนั้นเนาะ
แล้วก็หลอกกันข้างนอกข้างหนึง
ยังบ่ทันได้ปูได้พี่น้องเอ้ยผ้ายาง
เวลาบ่อยู่เฮือนนั่นจะเข้าใจบ่
เข้าใจแล้ว
เบิดแล้วขนมน่ะ
ยัง
น้อยไปหากินดูว่าคือเขียวขึ้นกว่าเก่า ก็ เราจะไปค้นเขาซอยไปบ่
ไปบ่
ไปบ่ไปค้นเขาซอย ค้นเขาจะเป็นลมเลย
เอามานั่งมานั่ง ไปอยู่บ่คนได้อยู่บ่
แบกจะได้พูก
สิ บ่สอกค่าให้หน้าเป็นเวรเป็นกรรมบ่าวลาวอีก
ไอ้หน้าแล้วนะพู รถไทยสัมพี่ แต่เพื่อนจะพี่แบกมานะมันไก่ แบกให้แบกให้หน้า
เช้าเจ้าน้อยไปสอกค่าให้หน้า
คันหน้าก็สำคัญน้องนี่
เป็นเวรเป็นกรรมข่อยเด้
สำคัญน้อง
ใกล้ ได้ว่าซ้ำเทียงหนาตัวนั้น
ฮะ อะไรพูดแล้วพูดแต่ผู้รถไฟอยู่บางนี่ยังวะ
ฟังเบิ่งทางเบิ่งจะเว้าหันว่าซ้ำนี่พอให้ยางนะ
โอ้โหจะปวดขา หน้าพูดแล้ว
หน้าซองไห้ฮะ
หน้าสี่ให้
หน้าชีไห้เห็นว่าหน้าชีไห้มันเป็นธรรมดาเด้อ
คน17คนครับเกี่ยวเนี่ย
อันนี้เทมื้อเช้านี่บ่
โดย
เออแล้วเนาะจังซี่
มีติคันไดเห็นแล้วกับอันนาโตอัน ที่ล็อกมัน
หลอกหยัง
ล็อกไลมันนี่ยังบ่ทันไปเอาสว่าน
ก่อนมัน ดอกไล่ดอกไล่
ไปหาปูหาปลาก่อน
โอ้
ได้หลายบ่
พอได้กิน
กินเบิดแล้ว
โดย
ตอนเที่ยงสิกินหยังซะกินเบิดแล้ว
กินตอนเที่ยงแล้วนี่
อันนี้กินข้าวเที่ยง
โดย
บ่ว่าดอกบ่อยเกิ่ง
โดย
คือมากินกันแต่เช้าแต่เช้าฮะ
พอจะว่าเช้าจน11 โมง
ข้าวเที่ยงเลย
จน
ก่อนเช้าหรือจังโมง แต่ 6 โมงเช้า
7 โมง 7 โมงเช้า
เดียวแต่6 โมงเช้า
มันยังคือมันคือโนอันน่ะเด้งขึ้นมาบ่ตะปูนะบ่ตอกลงนี่มันแล้วบ่ก็สุกก็หยังนะฮะ
เอาคนตีตอกลง จะเราไปนั่งแลนสมคัด
รู้สึก
อู้ไปตอกกันนะแป้นเขาใส่แป้นนั้นมันยังบ่ทันแห้ง
เอาว่าแหละเหมือนเพลงสบายดีป่าลุงแล้ว หวาย มึงบ่สบายดีป่าลุงสิได้กินขนมบ่แบบ
ແປ້ນມັນ ເຮົາໃສ່ແປ້ນມັນບໍ່ ອັນ ແປ້ນບໍ່ທັນແຫ້ງ.
ແມ່ນ ໄປແລ້ວກໍຫາຕອກລົງເບິດໂລດນີ້ ມັນ ມາແລ້ວລູກມາດອກ ຊິທູດໆເອົາ ມັນຊິຕອກສົ່ງ
ປູໄປບໍ່ທັນນະ ກະຢາງ
ປູກະເກັບກວາດມັນຮຽບຮ້ອຍກ່ອນ ຄັນຊິປູກໍໄດ້.
ປູຊິຂຶ້ນເລີຍບໍ່?
ອີຫຍັງປູຊິຂຶ້ນເລີຍ?
ເອີ ຍັງ
ຂຶ້ນເລີຍເດ້ ນອນຍັງເປັນຈັກມື້.
ຢ້ານວ່າຂຶ້ນຜູກຄໍຕໍ່ແຂນ.
ຫາເລກ.
ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ທັນວ່າດອກອັນນະ.
ຄືອັນໄດ້ຍິນວ່າບ່າວອັນນະ ບ່າວແສນແລ້ວ ວັນພຸດແມ່ນບໍ່? ບ່າວຊິຜູກແຂນ.
ວັນພຸດ.
ພຸດພະຫັດແມ່ນ
ບໍ່ຮູ້ນຳເຂົາ ເຫັນບໍ່?
ວັນພຸດພະຫັດ.
ຄືວ່າເຂົາເຮັດຫ້ອງນ້ຳຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ວັນພຸດ ມື້ອອກພັນສາ ມື້ວັນຄານ ວັນພຸດ. ໂອ້ ກໍຊິເອົາວັນພຸດແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ຍັງສອງມື້ ໄປເລົ່າເຮົາມື້ເຊົ້ານີ້.
ເຂົາມາເລົ່າແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ນາງລອຍບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່?
ໄປເຈີເຮົາ.
ກິນອີ່ມແລ້ວບໍ່ເຂົ້ານະບາດນີ້?
ອີ່ມແລ້ວ. ມັນບໍ່ມີນະ.
ລະບຽງນີ້ເຮັດມື້ວານນີ້ບໍ່ ຫຼືເຮັດມື້ເຊົ້ານີ້?
ມື້ນີ້ແລ້ວ.
ຕະປູຕົວນັ້ນນະ ສົດນະ ຄືຕອກແບບ
ເອີ
ຈະນ້ອຍມືລູກແຫຼະຊິໄປຖືກ ໄປລູບໄປ
ຕອກໄກໄດ້ນີ້ນະ.
ຄືວ່າເສົາກໍບັກໃຫຍ່ ຍັງບໍ່ຕອກບໍ່ຖືກເສົາຢູ່ຕິ.
ຕອກໄກ
ທຳມັນ ທຳມັນ
ວ່າເຈົ້າອອກໂລດ ເອົາອອກແລ້ວຕອກໃສ່ໃໝ່ ຈະໄດ້ລູກເຈົ້ານັ້ນໄດ້.
ອັນນີ້ຖືກຕະປູກັບຕະປູ.
ມາກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ມາກິນໄໝ?
ໂອ້ຍ ມັນກິນມັນເລີຍ.
ເຊັດແມ່ແປະນະ ເວລາມັນເປື້ອນ ຫາຜ້າມາເຊັດນະ.
ເດັດໆ ກໍຫຸ້ມໄດ້ກໍໄດ້.
ເບິ່ງແນ່ລູກນັ່ງເອົາຜ້ານັ່ງປຽກ.
ປິດອະໂຣຄືປະຫວັດ
ແລ້ວເບິດເລີຍເນາະ ບ້ານເຮືອນກັນນີ້ ແມ່ນບໍ່ນາງລອຍ?
ໂດຍ.
ແລ້ວເບິດເລີຍໄດ໋ນີ້.
ໂດຍ.
ຂຶ້ນຢູ່ສະບາຍ ນອນຕີກົ້ນຢູ່ເລີຍໄດ້ບາດນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຕີກົ້ນແລ້ວ <laughs> ຕີກົ້ນ <laughs> ກໍຫາຢູ່ຫາກິນນີ້ແຫຼະ.
ກໍຫາເລີຍ ບໍ່ຫາຊິໄດ້ກິນຊະບໍ່?
ຄືເຈົ້າໄປມື້ນີ້ແຫຼະ ໄປຫາແຕ່ມື້ໃດປານະ?
ເມື່ອຄືນນີ້ໄປເຍືອງ.
ໄປເຍືອງເອົາຊັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ມັນບໍ່ເຫັນຫຼາຍນະ ປາມັນຊິລົງ.
ແມ່ກິນປະຈຳ.
ເຍືອງເອົາລະເຮັດແນວໃດ ອັນຜ້າພັນເອົາບໍ່ ຫຼືເຫຼັກແທງ?
ພັນເອົາ.
ໂອ້
ສະແດງວ່າປາບໍ່ລັກເດ້ເນາະ ຜ້າພັນກໍໄດ້.
ໄດ້ຈັກໂຕອັນນີ້?
ໂອ້ຍ ລັກບໍ່ລັກເຂົາ ມັນປາເຂົາສົດຫຼາຍເລີຍ.
ໂອ້ຍ ບ້ານເຈົ້າກໍສົດບໍ່? ເຂົາບໍ່ຈັບບໍ່?
ຮະ?
ສົດນະ ເຂົາບໍ່ຈັບຕິ?
ເຂົາບໍ່ເຫັນ ເຂົາເຫັນເຂົາປັບໃໝ. ແຕ່ເຂົາບໍ່ເຫັນ.
ເອີ ເທີ ແຕ່ຈິງ ແປ້ນເຫຼືອຈັກແຜ່ນນີ້ເກິ່ງ?
ສາມ.
ເຫຼືອສາມບໍ່?
ໂດຍ ຢູ່ພຸ້ນຫັ້ນສອງ ຢູ່ນີ້ຫັ້ນໜຶ່ງ.
ໃນໄຮ່ນານະ ເຂົາໃຫ້ຕອກນະ ຕອກມາແລ້ວບໍ່? ຂ້ອຍລືມເບິ່ງແລ້ວນີ້.
ຍັງ ຍັງ.
ໄປຕອກມາໂລດ ໄປຖອນມາໃຫ້ເບິດ.
ໂດຍ.
ປູກແລ້ວບໍ່ຜັກນະ?
ທາງເຂົາຖາມປູກແລ້ວບໍ່ຜັກນະ?
ປູກແລ້ວ.
ປູກກໍບໍ່ຫຼາຍ ນານໜຶ່ງຍັງອີກ.
ອອກແລ້ວບໍ່?
ຍັງ ຫາກະປູກວານນີ້ ຂອງບໍ່ນົງ.
ຜັກບົວ
ຜັກບົວແດ່ ຜັກອັນນ່າ ສາລີແດ່ ແລ້ວຈະຜັກອີຊ່າງເຂົາເອີ້ນ ຊ່ຳນີ້ໃຫຍ່ຫັ້ນ.
ນັ້ນນະ ເອົາປູກອະໄລ
ເຄືອ ຈະເຄືອອີຊ່າງ.
ເຄືອຫຍັງ?
ຈັກແລ້ວ.
ເຄືອຫຍັງ ຮາວແຂນນີ້?
ບໍ່ ວ່າໝາກມັນຫັ້ນ.
ໝາກຫຍັງເກາະ? ໝາກແປບ ໝາກແປບຊິເປັນໝາກໃຫຍ່ ບໍ່ແມ່ນໝາກນ້ຳບໍ່?
ແມ່ນ ມັນເປັນຄື ມັນເປັນຫຼ່ຽມ ມັນໄດ້ເປັນຄືກ່ຽວນີ້ໄດ້.
ທຳໄມໄດ້ໃຫ້ໄດ້ທຸກຜູ້ໂຕ
ເປັນຄືກ່ຽວໝາກ
ຕົວໜ້າ
ໝາກລາຍໆນະ ຍາວໆ.
ໝາກ
ຕົວຄູ່ບໍ່? ໝາກນ້ອຍບໍ່?
ນ້ອຍ.
ໄປກໍປະຫວັດນະ.
ລົມຢູ່ບໍ່?
ເລີຍປະຫວັດໃນ
ບໍ່ລົມບໍ່ລອດດອກ.
ເອີ
ຫາກຸຕິລໍອີກແລ້ວ ໄດ້ອີກບໍ່ກຸຕິລໍ? ນາງລອຍໄດ້ໄປຂຸດໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ ເມື່ອຄືນ ເມື່ອວານນີ້ກໍໄດ້.
ບໍ່
ໄດ້ແຕ່ພໍຫຼາຍບໍ່ເຫັນ.
ວ່າບໍ່ຫຼາຍ ຄັນຍາມນີ້ແຫຼະມັນ
ໄຂ່
ເທື່ອສອງ ເທື່ອສາມ
ແຊບ
ຍາມນີ້ແຫຼະ.
ຂຸດກະມ່ວນເດ້ເນາະ.
ແມ່ບອກວ່າມັນເພິ່ນວ່າໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ.
ໂອ້ຍ ເຮົາຂຸດເອົາແຕ່ຕົວຜູ້ຕົວແມ່ ເຮົາບໍ່ເອົາ ມັນເລິກກໍໄດ້ ມັນເຮົາຂຸດ.
ໂອ້ຍ ຕົວແມ່ບໍ່ເອົາ ຂຸດບໍ່ເຖິງກໍວ່າແລ້ວນະ.
ມັນເລິກອີ່ຫຼີ.
ເຈົ້າຢ່າໄປຈັກຕົວມັນແຊບ.
ມີການເລືອກອີກ.
ມັນເລິກ.
ມັນໄຂ່ໄດ໋ ມັນມັນໄດ໋ຕົວແມ່.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ຕົວຜູ້ມັນແຊບຢູ່ນີ້.
ເຂົາເອົາແລ້ວຜູ້ຍິງເນາະ ເຂົາເລິກໃຫ້ຂຸດນຳໆ ຄົນພໍແຫ້ງເພິ່ນຊິຂຸດນະນະ.
ຂຸດເປັນຢູ່ຕິເຈົ້າຈິໂລ?
ເປັນ ຕະກີ້ຂຸດ.
ຕະກີ້
ຕັ້ງແຕ່ມາຢູ່ ຕັ້ງແຕ່ຍ້າຍມາຢູ່ນີ້ ຢ້ານຈິຫຼໍ່ຍັງບໍ່ຕາຍພໍໂຕຢູ່ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ. ຢູ່ພຸ້ນບໍ່ເວົ້າເລີຍ.
ນາງລອຍໄດ້ຍ້າຍມາຢູ່ນີ້ ຈິຫຼໍ່ຕາຍຈັກໂຕແຫຼະ?
ສອງໂຕເລີຍ.
ຕາຍສອງໂຕ. ວາດ
ມື້ວານນີ້ພໍໄດ້.
ຫາກະຕາຍມື້ວານນີ້ສອງໂຕ.
ໂດຍ.
ຄິດເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຢູ່ນີ້ໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວນາງລອຍ? ຈື່ຢູ່ບໍ່?
ຊິເຂົ້າເດືອນແລ້ວ.
ຊິເຂົ້າເດືອນແຫຼະ. ໂດຍ. ແມ່ນຊະບໍ່?
ເຈ້ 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 ຄື
ຕັ້ງແຕ່ຍ້າຍມາແຕ່ພຸ້ນໃດ ເລີ່ມມາຢູ່ພີ້ເລີຍຫັ້ນໃດ ໄລ່ທັງຢູທູບນຳໃດ.
ເດືອນແລ້ວ ແຕ່ເດືອນ
ເດືອນປາຍ ບໍ່ແມ່ນຊິ 2 ເດືອນແລ້ວບໍ່?
ວ່າມັນບໍ່ທັນຮອດ ເຮົາຍ້າຍແຕ່ເດືອນ 10 ອັນນີ້ກໍເດືອນ 11
ເດືອນ 11
ຍັງບໍ່ທັນໝົດ.
ເດືອນປາຍແລ້ວ ມັນຢູ່ນີ້ນະ.
ມາກະໂພດກໍພໍດີປູກ.
ໄປຕັກນ້ຳໃສ່ມາຫົດ ນ້ຳກົກຫຼືນ້ຳໜອງ?
ນ້ຳຕົວນີ້ແຫຼະ ຄັນຂີ້ຄ້ານສູບກໍໄປເອົານ້ຳພຸ້ນ ໄປຫາເອົາ ມັນສະບາຍ.
ໄປຍ້ອນນ້ຳສ້າງ ຢ່າມັນສູງເພື່ອຊິຂຶ້ນມາ.
ໃສ່ສົງເອື້ອຍບໍ່ນີ້ ບຸນມີ ນາງບຸນມີ ບຸນມີ. ຊ່າງໄດ້ເມືອບ້ານຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ ໄປຢູ່ບໍ່? ຊ່າງໂງດນະ ທີ່ວ່າຊິເມືອຢາມພີ່ນ້ອງເຂົາໄດ້ເມືອຢູ່.
ມື້ຊືນນະພຸ້ນ
ລາວຈົນມາແລ້ວ
ເມືອແຕ່ວັນເສົາພຸ້ນ.
ມາມື້ວານນີ້ເນາະ.
ເມື່ອວັນເສົາວັນອາທິດມາແລ້ວ.
ລາວວ່າເບີກເງິນເລີຍ ລາວມື້ນີ້ ເຂົາມາແລ້ວແລ້ວເດ້ ລາວວ່າຍັງແຕ່ຄັນໄດກັບສີຕົວນັ້ນລາວ.
ເບີກເງິນເລີຍ.
ໂດຍ ເອົາໝົດເລີຍ.
ເອົາເງິນໃນໃສບາດນີ້ ບໍ່ນາງລອຍ?
ຈັກ
ແນ່
ເອົານຳບ່າວລາວແຫຼະ.
ເອົານຳບ່າວລາວ ຊິມາເອົານຳບ່າວລາວນີ້ໄດ້ ອັນນ່ະ ບ່າວລາວຊິມີເງິນຕິ ເວົ້າສະບາຍອີ່ຫຼີນາງ ອັນນີ້ ອັນນຳບ່າວລາວຫັ້ນແຫຼະວ່າຊັ້ນ. ເຮືອນເຈົ້າໄດ໋ນາງລອຍ.
ເຮືອນເຈົ້າໄດ້ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ຄືກັນລະວ່າ.
ເຮືອນເຈົ້າ ເຈົ້າກໍເອົາເງິນໃຫ້.
ເຈົ້າຈ້າງເຮັດເຮືອນເຈົ້າ ເຈົ້າກໍຈ້າງໄດ້ຄ່າສ້າງບາດນີ້ ແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າຢາກເຮັດເຮືອນເຈົ້າກໍຈ້າງຄ່າສ້າງລະບາດ ຄ່າສ້າງເຈົ້າກໍຈ່າຍບາດນີ້ ແມ່ນລະບາດນາງລອຍ? ໜ້າ
ບໍ່ເຂົ້າໃຈເດ້ບາດນະ.
ຫາຊິເມຍກັນຈີນະ ເຂົາບໍ່ຕ້ອງໄປຊ້ຳໂຕຈີ
ມີບໍ່?
ມີບໍ່ເງິນໃຫ້ຄ່າສ້າງນະນາງລອຍ? ເນະ ບໍ່ມີເພິ່ນກໍຊິເອົາເຮືອນແລ້ວບາດນີ້ ເຮືອນແລ້ວນະ ຫງອຍເລີຍບາດນີ້ ໜ້າຫງອຍເລີຍນາງລອຍ.
ຈ້າ ກິນເອົາເນາະ ກິນແລ້ວບໍ່ຢາ?
ໂອ້ຍ ດູໃຫ້ຈ້າ ຈ້າເທື່ອ.
ໃຜ? ບໍ່.
ຈ້າເທື່ອນະ ອັນຈ້າ.
ເຮັດຫຍັງບາດນີ້?
ວ່ານັ່ງດີໆ ຈັ່ງໄດ້ມາຖ່າຍຮູບແມ່
ນັ່ງດີໆ ນັ່ງງາມໆ.
ເອີ ຜົວບອກວ່ານີ້ ເມຍກໍເລີຍໃຫ້.
ມຶງດູ ຜູ້ໂຍນປີສັງໃສ່ຜົວບາດແລ້ວ ພັດເຫັນຢູທູບກໍມາ ມີແຕ່ວ່າຜົວຊິຕີເມຍ.
ເອີ
ບັດນີ້ບ່າວລາວນັ່ງຢູ່ນີ້ ນາງລອຍໄປເລີຍຊິໃສ່ຜົວ.
ແຕ່ລະມື້ນັ້ນນາງລອຍຫອບເສື້ອຜ້າໜີຜົວແຫຼະ ປະຜົວແຫຼະ ເພິ່ນວ່າ. ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່ລອຍ?
ກະຕືຜ້າຢູ່ໃນມືຂອງໃດ ຊິບໍ່ໂຍນໃສ່ຜົວ ຊິບໍ່ຖືກລຸກັບຜົວຕິຊະ.
ແຫຼະ ເວົ້າຫຍັງໃຫ້ເຮັດ
ບໍ່ນາງລອຍ.
ໂອ້ ກໍວ່າແນວນັ້ນກໍເຮັດ ກໍກູເວົ້າຫຍັງ ເຂົາກໍແນວນັ້ນກໍເຮັດ.
ເຂົາອັນທົວລົງເຈົ້າຫັ້ນຕິ.
ວ່າໃຫ້ ໃຫ້ ໃຫ້ ຄົນນັ້ນກໍບອກວ່າໃຫ້ ໃຫ້ ໃຫ້ ໃຫ້ໄດ້ ນ້ຳຕາມັນອອກວ່າໃຫ້.
ມີແຕ່ທົວລົງເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ຜົມຢູ່ເສີຍຕາມເຂົາ ຍ້ອນແລ້ວກໍເວົ້າ. ຂ້ອຍໄປຫາກິນວ່າ ເອີ ຜົວນັ້ນປະແລ້ວ ໄປເອົາຜົວເມຍໃໝ່ແລ້ວ ນັ້ນລາວກໍເວົ້າ.
ຂ້ອຍຈຶ່ງເຂົ້າໄປເບິ່ງມື້ວ່າ ເກິ່ງໜີປະອັນນາງລອຍອີກແລ້ວ ວ່າຊັ້ນ ປະໃຫ້ລູກມາຢູ່ພຸ້ນສອງລູກເບາະ.
ເອີ
ແມ່ກັບລູກຢູ່ເຮືອນ.
ຂ້ອຍໄດ້ຍິນເມຍຂ້ອຍເລົ່າພື້ນວ່າ ກໍວ່າແນວນັ້ນເຈົ້າກໍຊິຕອບໃຫ້ເຂົາບໍ່ ຂ້ອຍກໍຢູ່ເສີຍ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດຽວຊິລົງໄປຕາລ່າງກ່ອນ ໄປເບິ່ງວ່າບ່າວລາວໄດ້ປີສັງມາໃຫ້ມື້ນີ້. ທັງຄຸທັງຖັງຫິ້ວເປັນພວງເປັນພັນມາເລີຍ ຢູ່ຕຽງເພິ່ນຈະວ່າໝາຄາບໄປກິນເບິດເລີຍວ່າຈັກ.
ວ້າ ຍິ້ມເລີຍໄດ້ຍິນ.
ກິນແລ້ວກໍອົດເລີຍນ້ອງລອຍ.
ໂອ້ຍ
ເຮັດຫຍັງບາດນີ້ ໂວ້ຍ ເຮັດໄປແລ້ວບາດນີ້ນາງລອຍ.
ອັນນີ້ຢ່າຖິ້ມລົງຕາລ່າງເດີ ເກັບໃສ່ຖົງໃນນັ້ນເດີ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໄດ໋ນີ້ ເບິ່ງຊຸມເຈົ້າເກັບຢູ່ບໍ່ ຖົງຢອກຖົງຢາງ ຖິ້ມລະໜຶ່ງລະໜຶ່ງກັນຄືເກົ່າບໍ່?
ຂະໜົມກິນເບິດແລ້ວບໍ່ ຂະໜົມປິດນະ?
ຍັງ ຍັງ
ຍັງຫຼາຍຢູ່.
ໂດຍ ເອົາລະເລີຍ.
ນາງລອຍ ກະຕິກອັນນັ້ນແຕກແລ້ວບໍ່? ການ້ຳຮ້ອນນະ
ແຕກ
ນະ ເພາະວ່າແລ້ວ ອັນນັ້ນມັນລົງບໍ່ໄດ້.
ໄປເຮັດໄດ້ມັນແຕກນະ ມັນເພັງ
ມັນຫິວ ຈັກມັນຫິວແນວໃດ
ຫຼຸດມື
ຂຶ້ນເອົານ້ຳ ຂຶ້ນເອົາແຕງລູກໄປເອົານ້ຳນີ້ ແຕກເລີຍ.
ຂ້ອຍລືມວ່າຂ້ອຍຊິຖາມຫຼາຍເທື່ອແລ້ວຂ້ອຍລືມ.
ແຕກ ຜົມມັນແຕກ ຄັນຫັ້ນ ຢູ່ບ່ອນຫັ້ນ ບ່ອນຄັນຫັ້ນ.
ຫິວແລ້ວຫຼຸດມືມັນແຕກເລີຍ ແຕກຂ້າງໃນແຕກເດ້.
ແມ່ນ
ມັນເປັນແກ້ວ ບໍ່ຮູ້ເປັນອີ່ຫຍັງ
ເປັນແກ້ວ. ບັດນີ້ເຮົາ
ເກັບນ້ຳຮ້ອນເດ້.
ມັນພໍດີອັນແກ້ວຫັ້ນພໍດີລະວ່າອັນ
ໄປໃສນະ ເຂົ້າໄປເຮັດຫຍັງກ່ອນໃນເຮືອນນະ?
ປ່ຽນເສື້ອຜ້າ.
ຮະ? ບໍ່ນາງລອຍ ເຂົ້າໄປເຮັດຫຍັງ? ອອກມາແມ່ນີ້ ຊິຈົບຄລິບນີ້ ລົງໄປຕາລ່າງນະບາດນີ້.
ລາເດີ ລາເດີ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບນີ້ໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ດຽວຊິໃຫ້ທາງຊຸມເພິ່ນຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ເຮັດໃຫ້ມີມື້ນີ້ວັນນີ້ເນາະ ກໍຍ້ອນເງິນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກະທີມງານຢູທູບນີ້ແຫຼະເຂົ້າມາຖ່າຍ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຈັ່ງເຫັນ ແລ້ວກໍຊ່ວຍເຫຼືອເຂົ້າມາ ບາດນີ້ຜູ້ລະເລັກລະນ້ອຍ ຜູ້ລະ 5 ລະ 10 ລວມກັນ ຕື່ມກັນໃສ່ ຈຶ່ງໄດ້ມີມື້ນີ້ ຈັ່ງໄດ້ສ່ຳນີ້.
ຄັນບໍ່ມີຢູທູບເຂົ້າມາຖ່າຍແລ້ວ ຍັງຢູ່ເຮືອນເຊຄືເກົ່າແຫຼະ ນາງລອຍ.
ເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່ ບ່າວລາວເວົ້າ? ຊິປ່ຽນຊົງໃຫ້ລູກຊັ້ນບໍ່?
ບໍ່.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ກ້າງຄາຄໍ.
ກ້າງຄາຄໍ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ເກັບໄປຈົນເບິດ.
ນີ້ກັນຂ້າງນີ້
ກັນຂ້າງນີ້
ອັນນີ້.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິໄດ້ຈົບຄລິບ ລົງໄປຢູ່ຕາລ່າງເດີ ມັນຮ້ອນແລ້ວຢູ່ເທິງນະ ເລີ່ມຮ້ອນໄດ໋ ຄັນລົມບໍ່ມາທາງເໜືອນີ້ມັນຮ້ອນເດ້.
ບໍ່ໄດ້ຮ້ອນ ຢູ່ໃນເຢັນ.
ຂອງລາວເຄີຍຢູ່ ມັນກໍເຢັນ.
ບໍ່ເຢັນ ເຂົາວ່າເຮົາເຮືອນອັນນີ້ ມີແຕ່ເຮືອນຕົວນີ້ແຫຼະເຮົາຢູ່.
ອ້າວ ພີ່ ມານັ່ງພີ້ເກິ່ງ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ.
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ນອນຫຼັບໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໄດ້ເງິນແສນ ແບນໃຫ້ເກມນີ້ໂທດ ໂທດຢ່າໄປໝານ ພານໃຫ້ຢ່າໄປບຽດ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນເດີ ໝົດໝູ່ຄູ່ຄົນເດີ. ຄົນບ່າວລາວກໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ນອນຫຼັບໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໄດ້ເງິນແສນ ແບນໃຫ້ເກມນີ້ໂທດ ໂທດຢ່າໄປໝານ ພານໃຫ້ຢ່າໄປບຽດ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ໄປທາງໃດໃຫ້ມີຊື່ເຫື່ອ ໄປທາງເໜືອຊື່ເງິນຊື່ທອງເດີ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນເດີ ບ່າວລາວເດີ.
ສາທຸ ສາທຸ ສົມພອນປາກເນາະ ສຸມເຈົ້າກໍໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນຄືກັນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຮັກເພິ່ນແພງ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າໃຈນາງລອຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍຢ່າໃຫ້ເຂົາເວົ້າຫຼາຍວ່າຂີ້ຄ້ານຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້. ໃຫ້ກຸ້ມລູກກຸ້ມເມຍ ໃຫ້ເຮັດໃຫ້ສ້າງ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ບັນຫາທີ່ FC ບໍ່ມັກ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍໃຫ້ເຮັດນຳ ແມ່ນຊິໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ເຮັດ ບໍ່ອີ່ຫຍັງຈັກເທື່ອ.
ຫາກິນມາໃຫ້ເມຍ.
ໂດຍ ກໍໄປຢູ່ຄູ່ຄືນ ຄູ່ຄືນບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ບັດແຮງມາເຫັນວ່າອ້າຍເກິ່ງບໍ່ຫາ ຍອມຫາຢູ່ຫາກິນ ກໍຂ້ອຍເບິ່ງຄືມື້ວານນີ້.
ເມື່ອວານນີ້ກໍກິນປາ.
ໄດ້ມາແລ້ວກໍບໍ່ໃຫ້ຂາຍບາດນີ້ ກົບຂຽດປູປາມັນຫຼວງບໍ່ຫຼາຍກໍໄປຂາຍ ມາແລ້ວບັດລູກເມຍແລ້ວອົດໆຢາກໆ 20 ພັນກໍຂາຍ. ເຮີ້ຍ ຈັກເອົາເງິນໄປເຮັດຫຍັງ ເງິນນຳ 20 ພັນ. ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.